รถ 11 ที่นั่งเข้าใหม่อีกแล้ว Kia Grand Carnival ตัว 2.2 EX ต้องบอกว่าเขาเป็น 11 ที่นั่งก็จริงนะครับ แต่ว่าการออกแบบรถเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้นั่ง 11 จริงๆหรอก เพราะว่ามันซ่อนเบาะลงไปได้แบบ เรียบเนียนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตรงไหนที่เขาซ่อนเรียบเนียนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าราคาคันนี้เปิดตัวเนี่ย 1,990,000 วันนี้เป็นมือ 2เหลือแค่ 739,000 เลขไมล์ไม่ถึง 200,000 ครับแสนปลายๆ180,000นะครับ ส่วนพละกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นรถยนต์ดีเซลครับ รถดีเซลเนี่ยเด่นเรื่องของ torque นะ เพราะฉะนั้นไปเที่ยวขึ้นเขาไปเที่ยวทะเล ไปไหนก็ตามเอาอยู่นั่งหลายคนก็เอาอยู่มาเดี๋ยวผมพามาดูสภาพรถแต่ผมจะพาไปดูท้ายรถก่อนวันนี้นะครับ ปกติไม่เคยพาเข้าท้ายก่อนนะ แต่ด้วยความเป็น 11 ที่นั่งของเขาเนี่ย ก็ต้องแจ้งอย่างนี้ว่าคุณดูนะ มัน 11 ตรงไหนสงสัยกันไหม อ้าวก็นับดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใช่ไหมอันนี้พับได้ด้วยนะครับ 11 ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้เขาปูพรมมา นี่ ขออนุญาตเอาพรมออกสักครู่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ 11 ตรงนี้นะครับ นี่ 11 ที่นั่งตรงนี้นะครับ 11 ที่นั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไอ้นี่เข้าไปก่อน ดึงขึ้นมา ไม่ถนัดเลยมีมือเดียว โอเค นี่นะครับเขาจะ 11 ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ดูข้างในมีที่นั่งเรียบร้อยเนาะ นะถ้าไม่ใช้ก็พับลงไป ดึง งี้เนาะพับลงไป นะครับ เห็นปะ เอาเข้าไปเสมอเป็น flat floor เลยนะครับ นี่แหละ 11 ที่นั่งนะครับ แล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่เพิ่งเข้าเลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะอ่ะไปดูหน้ารถกันบ้าง ดูสภาพสีรถจากฝั่งนี้เลยรถคันนี้สีดำนะครับ มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวตรงนี้เราดูเก็บงานให้นะครับ มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคดูด้านหน้าต่อ มีรอยขนแมวเล็กๆเนี่ยแถวๆนี้มาดูได้ใกล้ๆเนี่ย มีบ้างครับไม่ใช่ไม่มีสะเก็ดหินมีบ้างคราบแมลงมีบ้าง เป็นเรื่องปกติของตัวรถแหละ ไม่ได้เสริมข้างก็มีมาให้นะครับ เรียบร้อยดีนะ ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลย กระจกมองข้างบานใหญ่มากๆด้วยครับ และจุดเด่นของรถคันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ สะดวกนะ แล้วก็มีปุ่มปิดตรงนี้เดี๋ยวผมกดปุ่มแล้วทดสอบระบบ safety ให้ เวลาประตูจะปิดมีคนอยู่เป็นยังไงบ้างนะครับ ชนแล้วก็นี่เลยเด้งกลับไปนะครับ อันนี้สะดวกมากๆนะฮะมาดูกันที่ตัวล้อนะ เอาล้อข้างหน้าก่อนเลยที่เบียดเก่งๆเนี่ย ก็มีนิดนึงตรงนี้ เล็กๆนะครับ มีเล็กๆตรงนี้เท่านั้นเอง ตรงอื่นเรียบร้อยดีนะ อันนี้ได้ยางปลายปี 2023 นะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างขุมพลังของเขา คันนี้เป็นรถนำเข้านะคุณผู้ชม เป็นรถนำเข้านะครับ โอเค คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็พละกำลัง 197 แรงม้านะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ก็ถือว่าโอเคเลยและในส่วนของโครงสร้างนะก็ต้องดูตรงนี้เลย น็อตไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ ฉนวนกั้นความร้อนสภาพยังสวยอยู่เนาะนี่ไมล์180,000แล้วนะเนี่ย นะ โอเคนี่ มอก็ นำเข้าเห็นไหมนำเข้าโดยนะครับ เป็นรถนำเข้านะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ มาดูกันต่อนะครับroof rack มีมาให้นะครับ ก็โอเคนะสำหรับรถ sizing นี้ 15 โลลิตรนะครับ ถือว่าโอเคเลย นั่นนี่ภายใน แล้วผมต้องบอกว่าเบาะของรุ่นนี้ นั่งสบายนุ่มนะ แล้วมันก็โอบตัวได้ดีมาก เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ นี่นะครับ มี cruise control ให้มาด้วยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้ต่อ ดูสภาพเบาะเลยข้ามไป โอเคนะครับ มาเดี๋ยวพาอ้อมมาดูฝั่งผู้โดยสารก่อนคอนโซลฝั่งด้านหน้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาป้ายออกนิดนึง ป้ายราคารถคันนี้นะครับ 759,000 ใช่ไหมแต่ผมบอกแล้วผมให้ 739,000 เพราะว่าถ้าดู YouTube เนาะราคาต้องพิเศษกว่าปกติเข้าไปดูเลย สวยงามนะครับ คอนโซลจะเป็น soft นะ อันนี้จะเป็น soft นะครับโอเคดูเบาะหนังนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ตัวเบาะฝั่งนี้ต่อ คือตัวเบาะเขาอะก็มี ISOFIX นะสำหรับล็อกคาร์ซีทมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูเลย เพราะว่าฝาท้ายเราดูไปแล้วเนาะกดปิดแป๊บนึง โอเค มาขึ้นไปนั่งดีกว่า พร้อมครับ3 2 1 ขึ้นเลย ฟึบ เวลาคนตัวสูงนั่งกับผมแนะนำนะ ให้เอาพนักพิงศีรษะขึ้นมา มันจะไม่ดันช่วงหลัง แต่ว่ามันจะมาลองคอพอดีนะครับ ช่องแอร์เนี่ยมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วตัวปรับแอร์อยู่บริเวณนี้ ปรับอุณหภูมิปรับแอร์ได้นะ โหมดได้เลยกด auto ก็ได้นะ สะดวกดี นะครับ มีหน้าจอใหญ่มากเลยมาให้ นะครับ เห็นไหมครับ โอ้พลาสติกยังไม่แกะเลยครับ โอเคนะ อันนี้เป็น จอแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านหลังมีช่องชาร์จ USB นะครับ โอเคเลย มีปุ่มปรับเบาะตรงนี้ด้วยแต่ผมทำให้ดู เห็นไหม นี่ผมปรับเบาะไฟฟ้ามาได้ด้วย นะครับ ใช้ไงอ่ะ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับถ้าอยากเปิดก็กดปุ่มมันก็จะพับลงมาให้ เห็นปะ นี่พลาสติกยังไม่แกะเลยอ่ะ นี่นะครับสะดวกดีนะ โอเคครับคุณผู้ชมเปิดประตูเนี่ยไม่ต้องดึงก็ได้กดปุ่มข้างเอาก็ได้ สะดวกนะครับ ไปเบาะหน้ากันดีกว่าให้ดูเพดานก่อนคันนี้เพดานด้านหลังไม่มีเจิมเลยนะ โอเคครับไปเบาะหน้ากัน ประตูผมยังไม่ปิดแล้วกันนะ เพราะว่า นี่เลยเราจะมาปิดด้วยปุ่ม ควบคุมประตูไฟฟ้าด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับดูนะครับนี่จะมีอยู่2ปุ่มบริเวณนี้นะ ผมก็สามารถกดปิดได้เลยเห็นไหมสะดวกมาก เรียบร้อยครับเนี่ย feeling การนั่งของผมดู มันนั่งสบายมากเลยอะ feeling เหมือนนั่งโซฟานุ่มๆหนาๆสบายๆขับรถนะเพดานคันนี้ไม่มีเจิมเนาะกระจกมองหลังได้ตัดแสง auto มาหน้าจอตรงนี้ผมกดให้แสดง เขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับแอร์นะครับเกี่ยวกับแอร์อยู่นะครับกดออกก็เป็นหน้าจอปกติแหละอันนี้ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับนี่มีปุ่มเห็นไหมเป็นคีย์ลัดต่างๆเห็นไหมครับ โอเคนะข้างล่างนะครับ sync ไหมอุณหภูมิไหม auto ไหมหรือจะปรับแอร์เข้าหน้าจอนี่ จะ sync ไหมกดเพื่อ sync นะครับเห็นไหมมันแยกคนขับผู้โดยสารและด้านหลังนะครับ ถ้ากด sync ใช่ป่ะหรือจะไม่ sync ถ้ากดเนี่ยมันจะมีรูป sync ขึ้นเราก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะ push sync คือเราปรับทางนี้ปุ๊บนะหรือจะปรับทางนี้ก็ได้ กด sync มันก็จะ sync ให้นะครับ เห็นปะมันก็จะ sync ให้เลยหลังจากนี้นะครับถ้าอยากออกจากโหมดก็ปรับฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับ พอกด auto แล้วก็กด sync ได้เลยจะกด auto กด sync ได้หมดเลยอันนี้สะดวกมากนะครับเพิ่มอุณหภูมิฝั่งนี้ปุ๊บกด sync มันก็จะ sync ตามนะคนขับนะครับ นี่แอร์ด้านล่างนะครับจะปรับแยกก็สามารถทำได้นะครับจะปรับแยกก็สามารถทำได้ ช่องชาร์จ USB อยู่ตรงนี้เสียบออกอยู่นี้ เกียร์อยู่นี้เกียร์คันนี้ได้8 speed นะน้ำมันความจุก็80 ลิตรนะครับ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้เป็น option ที่ให้มาจะได้ใช้เปล่าไม่รู้คุณเห็นมา2ปุ่มนี้ ปรับระดับได้ คือมันคืออุ่นเบาะครับ ประเทศไทยได้ใช้ ปีหนึ่งจะได้ใช้สักกี่ครั้งนะ เคยมันผมจำได้มีอยู่ปีหนึ่งมันหนาวอยู่4วันถ้าใครจำได้นะครับไม่กี่ปีมาเอง รอมาตั้งนานหนาวอยู่4วันแต่ปีที่แล้วหนาวยาวอยู่นะส่วนปีนี้ก็หวังว่าจะหนาวนานๆหน่อยแต่ว่า ช่วงนี้ก็เป็นห่วงเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมเหมือนกันนะครับ พนักวางแขนตรงกลางใหญ่มากคุณดูใหญ่มาก นะครับ มีช่องเก็บของที่เก็บแว่นจะอยู่ตรงนี้นะ พวงมาลัยหุ้มหนังครับ multifunction นะครับ มี cruise control ให้มาพร้อมเลยนะคันนี้ โดยรวมแล้วสภาพดีเลยสวยเลยนะครับ ไปด้านหน้ารถกันครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้คือ Kia Grand Carnival 2.2 EX รถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์180,000 คันนี้ออกใหม่ 1,990,000 บาท วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ 739,000 เท่านั้นครับ และ MPV ผมยังมีให้ลองอีกหลายคันนะครับผม ถ้าใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมปาวิสารออโต้คาร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ